รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย สนับสนุนโดยจะตัดแว่นตาต้องมาที่แว่นท็อปเจริญนะคะ
แล้วอย่างของสวนของลุงเล็กเองอะครับปลูกเป็นสายพันธุ์ไหนครับ
อินเดีย
อินเดีย ช่วงนี้ผมเห็นนะคนฮิตมะขามป้อมมาก
คนที่เอาไปถวายพระวัดป่าพระวัดป่าเนี่ยจะ ฉันมะขามป้อมเป็นหลัก
กี่ปีถึงจะให้ลูกครับ
ถ้าปลูกแล้วก็ปีกว่า
อ๋อปีกว่าก็ได้กินแล้วอ๋อ
เกือบ 2 ปี
ยำมะขามป้อมแล้วก็น้ำพริกมะขามป้อมครับ ตัวมะขามป้อมมันจะมีน้ำแบบคายออกมาแล้วแบบ เปรี้ยว แต่เป็นเปรี้ยวแบบไม่เปรี้ยวจี๊ดนะครับเป็นเปรี้ยวอร่อย ปักหมุดร้านอร่อยวันนี้ต้นอยู่ที่บางปูจังหวัดสมุทรปราการครับกับร้านครัวบุญเลิศแห่งนี้ครับ
ที่เด็ดเลยกุ้งจักรพรรดิ
แกงคั่วหอยขมได้ถึงรางวัลมิชลินไกด์นี่ไม่ธรรมดาเลยนะ
ใช่ครับอาหารพื้นบ้านเลย
โอ้โห เมนูเนี้ย the best มากเลยอะไม่เคยกินเป็ดที่ไหนอร่อยเท่านี้เลยจริงๆครับคุณผู้ชมเป็ดนุ่มมากคือละลายในปากเลยอะตุ๋นเป็ดได้ดีมากครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับปักหมุดจุดอร่อยสัปดาห์นี้ต้นอยู่ที่จังหวัดนครปฐมครับที่เห็นอยู่ข้างหลังของต้นนี้ก็คือสวนมะขามป้อมครับวันนี้เนี่ยจะพามาลุยสวนนี้ครับมะขามป้อมต้องบอกว่าเป็นผลไม้ไทยโบราณที่มีสรรพคุณทางยาและยังสามารถเอาไปทำเป็นเมนูอาหารได้อีกมากมายเลยครับเดี๋ยววันนี้ไปลุยกันดีกว่าว่ามะขามป้อมสวนนี้จะเด็ดแค่ไหนไปกันเลยครับ ลุงเล็กสวัสดีคร
ครับสวัสัดีครับสวัสดี
บ
ครับ
โอ้โห
ครับ
สวนสวยมากใหญ่โต
ครับ
นี่คือต้นมะขามป้อม
ใช่
สดๆจากต้นปกตินะผมจะเคยเห็นที่เขาแบบว่าเขาเด็ดไปแล้ว
อืม
แล้วก็เคยเห็นไว้ขายตามร้านผลไม้มันเอาไปทำอะไรได้บ้างครับถ้าลูกสดๆอย่างเงี้ย
เขาก็ไปเฉาะปั่นแล้วก็กิน
อ๋อปั่นได้ด้วยทำเป็นน้ำมะขามป้อมอันนี้ปลูกมากี่ปีแล้วอะลุงเล็ก
ปั่น แล้วมัน ใกล้ๆ10 ปีแล้ว
เกือบ10 ปีทำไมต้นมันไม่สูงเลยอะลุง
ก็ลุงโน้มกิ่งมาแล้วก็ปัก ไม้ถ้าเราไม่ปักไม้เนี่ยมะขามป้อมเนี่ยที่หนักๆเนี่ย
อ๋อ
มันก็จะท่วงกิ่งหัก
ทำให้กิ่งหัก อ๋อปกติเนี่ยมะขามป้อมเขาจะออกลูกตลอดปีไหมครับ
ของเรานี่จะตลอดปี
แล้วช่วงเดือนไหนที่แบบออกลูกเยอะมากออกดกที่สุด
ช่วงที่เราเก็บได้เยอะที่สุดก็คือช่วงเดือนกันยา
กันยาแล้วอย่างของสวนของลุงเล็กเองอะครับปลูกเป็นสายพันธุ์ไหนครับ
เป็นอินเดีย
อินเดีย จุดเด่นของพันธุ์นี้คืออะไรครับลุง
ลูกใหญ่
ลูกใหญ่โอ้ใหญ่จริง
รสชาติอร่อย รสชาติอร่อยวิตามินซีก็สูง
วิตามินซีสูง อย่างนี้เราขายโลเท่าไหร่ครับตอนนี้
ตอนนี้ที่สวนเราขายอยู่150
โล150
150ทั้งปี
ทั้งปีช่วงนี้ผมเห็นนะคนฮิตมะขามป้อมมากเพราะว่าหนึ่งเลยเอาไปทำยาแก้ไอได้ด้วยแก้เจ็บคอถูกไหมครับ
แก้ไอตอนนี้ยังไม่เท่าไหร่คนที่เอาไปถวายพระวัดป่า
ถวายพระวัดป่า
หนึ่ง พระวัดป่าเนี่ยจะ ฉันมะขามป้อมเป็นหลักเป็นผลไม้ที่ฉันได้24ชั่วโมงโดยที่ว่าไม่พระไม่อาบัติเพราะมะขามป้อมนี้มันมีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลนะ
นี่คือดอกเขาใช่ไหมครับ
ใช่
พอเวลาออกดอกเสร็จปุ๊บเขาก็จะติดเป็นพวงเป็นช่อแบบนี้อ๋อ แล้วอย่างนี้คือสุกแล้วพร้อมกิน
ไม่สุกเราที่เราเก็บนี่เราจะเก็บลูกใหญ่อย่างเดียว
ลูกใหญ่คือถ้าขนาดใหญ่ปุ๊บคือได้แล้วผมเห็นนะลุง
แต่ถ้าแก่จัดมันจะ ลูกมันจะออกผิวจะเป็นสีน้ำตาล
อ๋อแล้วถ้ามันสุกเลยอะลุงถ้ามันสุกมันจะนิ่มไหม
สุก ถ้าอยู่กับต้นไม่หลุดก็ยังไม่นิ่มแต่ถ้าร่วงลงมาก็คือเหี่ยวบ้าง
แต่มันดูแบบแข็งแรงมากเลยเนาะลุงเนาะ
ใช่
แล้วการดูแลรักษาล่ะครับต้องให้ปุ๋ยไหมยังไงบ้าง
ก็ส่วนมากส่วนเรานี่จะเป็นปุ๋ยคอก
แล้วผมเห็นสังเกตว่าการปลูกมะขามป้อมเนี่ย ลุงปลูกเป็นท้องร่องเลย
เรารดน้ำเราก็ ใช้เรือใช้อะไรได้เลย
ลุงครับแล้วมะขามป้อมเนี่ยเขาชอบสภาพอากาศแบบไหนเขาอยู่แบบไหนครับ
อยู่ได้ทั่วไปแต่คือไม่ต้องแฉะ
ไม่แฉะ
แต่ชอบน้ำ
อ๋อชอบชื้นแต่ไม่ชอบแฉะ ก็เลยมีท้องร่องแบบน้ำขนาบข้างแบบนี้เลย
น้ำขนาบคือแต่น้ำในร่องเนี่ย
ต้องไม่ขังเนาะ
ไม่ขัง
อ๋อ
ไม่ให้ท่วม
กี่ปีถึงจะให้ลูกครับ
ถ้ากิ่งแล้วก็ปีกว่าถ้าปลูกแล้วก็ปีกว่า
อ๋อปีกว่าก็ได้กินแล้วอ๋อ
เกือบ 2 ปี
ลุงครับแล้วลุงเนี่ยอยู่กับสวนมะขามป้อมมานานเกือบ10 ปีอย่างเงี้ยลุงต้องรู้แหละว่าเอาไปทำอะไรได้บ้างนอกจากกินสดๆยำ
ยำ และน้ำพริกมะขามป้อมก็ทำได้
น้ำพริกมะขามป้อมมาทำได้ โอ้ เพราะว่ามันเปรี้ยวอะเนาะ แล้วแบบนี้นี่ผมกินได้เลยไหมลุง
ได้เลย
กินได้เลย
มากระส่วนแล้วมากระส่วนกินไม่ได้ก็ไม่รู้จะทำไง
สดๆจากต้นเลยนะ <laughs> เอาลูกไหนดีอะลุง
เอาตามสบายนู่นสามลูกนู่นก็ได้
นี่ก็ได้อุ้ยลูกใหญ่ๆนะเลยอันนี้ก็ลูกใหญ่นะเอาลูกนี้ดีกว่าใกล้ดีฮะ นี่ลูกแต่ผมเนี่ย คือมะขามป้อมเขาจะ เห็นเป็นแบบเป็นภูของชัดเลยอ่ะ
เป็นแนวของเขาอยู่แล้ว
แบบนี้นี่คือลูกที่แบบ ขนาดได้แล้ว
ได้แล้วขายได้แล้ว
ขายได้แล้วครับ อื้อหือ อื้อหือโอ้ยเปรี้ยว
ไข่ข้างปาก
แล้วดูเนื้อเขานะเนื้อเขาแน่นมาก เคี้ยวแล้วเหมือน เนื้อแน่นมากแต่มันจะติดขมไปปลายลิ้นนิดๆชุ่มคออ่ะ
ก็กินเข้าไปเดี๋ยวก็หวาน
ลุงครับแล้วทำไมลุงถึงหันมาปลูกมะขามป้อมอะครับ
ก็ไม่รู้จะปลูกอะไรแล้วมีเพื่อนแนะนำ เพื่อนแนะนำก็พวกกันอ่ะ
ครับ
เรารู้จัก เขาก็บอกว่าสิ่งที่ตอนนี้มันราคาที่มันไปได้ก็คือมะขามป้อม
คิดว่าแนวโน้มจะดีแหละ
คนปลูกน้อย
ราคาดีคนปลูกน้อยคู่แข่งน้อยว่างั้นเถอะ
ตลาดก็ต้องการแต่คนไม่มีปลูก
ลุงมาปลูกบนพื้นที่ตรงนี้คือเท่าไหร่ครับ
7 ไร่
7 ไร่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่
ใช่
ทำแล้วมีความสุขด้วยเป็นธรรมชาติด้วยแล้วก็อยู่แต่กับบ้าน
ใช่
ไหนๆก็มาถึงสวนมะขามป้อมทั้งทีแล้วนี่ได้ชิมลูกสดๆไปแล้วเดี๋ยวผมขอให้ลุงเนี่ยพาผมไปเก็บมะขามป้อมในสวนแล้วก็ไปทำอาหารได้ไหมครับ
ได้
โอ้ย วันนี้สนุกสนานแล้วก็ได้ความรู้มากเลยครับวันนี้ต้องขอบคุณลุงเล็กมากๆที่พาต้นเนี่ยไปดูสวนมะขามป้อมเพิ่งจะได้เห็นต้นมะขามป้อมครั้งแรกในชีวิตก็วันนี้แหละครับโอ้โหจริงๆนึกว่าต้นมันจะใหญ่โตมโหฬารที่แท้
ไม่ใหญ่
มันแค่นี้เองวันนี้มีความสุขได้ความรู้แล้วก็สนุกสนานมากขอบคุณลุงมากๆเลยนะครับ
ยินดียินดีช่วย
ได้เวลามาจุดเมนูความอร่อยกันแล้วครับคุณผู้ชมวันนี้มาสวนมะขามป้อมทั้งทียังไงก็ต้องได้กินมะขามป้อมครับแล้วตอนนี้ก็อยู่กับแม่นีครับสวัสดีครับแม่ โอ้โห สวยมาก กินมะขามป้อมบ่อยใช่ไหมเนี่ย
ทุกวัน
แก้มนี่แบบโอ้โหแม่ <laughs> แก้มเยอะน่ารักครับแม่โอ้มะขามป้อมเยอะมากวันนี้เราก็ต้องมาทำอาหาร
จ้ะ
ทำเมนูอะไรบ้างครับ
น้ำพริก
น้ำพริกมะขามป้อม
จ้าแล้วก็ยำ
แล้วก็ ยำมะขามป้อม
จ้า
เอามายำได้ด้วย
ได้สิคะ
อร่อยไหม
อร่อยสิ
อร่อยงั้นลุยกันเลยครับไปเลย
<laughs> จ้า เอาเลยนะคะเอาเธอเป็นคนตำก็แล้วกันนะ
ครับ ได้ครับ
ได้เลย
เสร็จเรียบร้อยครับหนึ่งเมนูก็คือเมนู
น้ำพริกมะขามป้อม
น้ำพริกมะขามป้อม น่ากินมากครับแม่งั้นไปกันต่ออีกหนึ่งเมนูเลยครับกับยำมะขามป้อมลุยครับใส่มาเลยครับพริกขี้หนูสวน
ยำมะขาม จ้ะแดงดีเห็นไหม
แดงดีสีไม่ตกครับแม่
เธอเล่นชลพีเลยเหรอ
ไม่ใช่ใส่ช้อนนี่ไง
อ่ะ
นี่ต้องชิมแบบนี้แม่
ทับพีทับพี
อร่อยอร่อยจริงผมตักให้
ไม่เอากุ้งแม่เบื่อกุ้ง
นี่ไง
เธอจะให้ท่านกินแต่น้ำสิ
เห็นไหมล่ะบอกแล้วว่าอร่อยไม่ต้องใส่มะขามป้อมแล้วเนี่ย แม่มอง นี่เป็นครั้งแรกเลยนะแม่ที่เอามะขามป้อมมาทำยำอ่ะ
เดี๋ยวคอยดูสิติดใจ
ติดใจทีนี้ลำบากแล้ว ต้องโทรมาสั่งแม่ แม่ <laughs> มะขามป้อม10 โลอย่างงี้
จัดส่งให้ค่ะ
มีใครเคยกินบ้างครับยำมะขามป้อมแม่ใส่อีกไหมอ่ะ
นี่ไงกำลังหั่นอยู่ค่ะ
ช้าจังเลยครับ
เธอมีหน้าที่คนอย่างเดียวให้ฉันหั่นเนี้ยจะ หั่นเร็วเดี๋ยวพัดเข้ามือละทำไงอ่ะ
เสร็จเรียบร้อยครับทั้งสองเมนูจากมะขามป้อมของเราในวันนี้ก็คือเมนู
น้ำพริกมะขามป้อม
น้ำพริกมะขามป้อมแล้วก็
ยำมะขามป้อม
ยำมะขามป้อมโอ้โหวันนี้สนุกสนานมากครับแม่ทำอาหารไปก็หัวเราะกันคิกคักคิกคักสองคนแม่ลูกโอ้โหแม่ครับแล้วถ้าเกิดเนี่ยท่านผู้ชมดูอยู่บอกว่าอยากได้มะขามป้อมสดๆจากสวนเนี่ยติดต่อได้ทางไหนบ้างครับ
เพจและก็เบอร์โทร
ครับ
มะขามป้อมบ้านสวนนครปฐม
ติดต่อมาได้เลยครับที่เพจแล้วก็เบอร์โทรมะขามป้อมบ้านสวนนครปฐมได้กินสดๆจากสวนแน่นอนวันนี้ต้นต้องขอบคุณแม่มากๆเลยนะครับที่พาต้นเนี่ยมารังสรรค์เมนูอร่อยๆแบบนี้ขอบคุณครับแม่สวัสดีครับแม่น่ารักมากเลย มาชิมกันดีกว่าครับคุณผู้ชมมาเลย2เมนูยำมะขามป้อมแล้วก็น้ำพริกมะขามป้อมครับมาเริ่มกันที่ยำก่อนดีกว่าหน้าตาน่าทานมากครับนี่คือนี่เป็นการกินยำครั้งแรกนะครับที่ใช้แบบใส่มะขามป้อมไปด้วยลุยครับ เป็นยำที่รสชาติเข้มข้นจัดจ้าน คือปกติเนี่ยยำรสชาติก็จะอร่อยอยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่พอมีมะขามป้อมพอเวลาเราเคี้ยวไปโดนมะขามป้อมเนี่ย ตัวมะขามป้อมมันจะมีน้ำแบบคายออกมาแล้วแบบ เปรี้ยว แต่เป็นเปรี้ยวแบบไม่เปรี้ยวจี๊ดนะครับ เป็นเปรี้ยวอร่อย แล้วมันทำให้ยำจานนี้สดชื่นขึ้น texture การเคี้ยวของตัวมะขามป้อมเนี่ยจะมีความกรุบความกรอบ จะบอกว่าเป็นเหมือนยำแล้วใส่ผลไม้ก็ไม่ผิดครับ แล้วพอเวลาที่เราเคี้ยวมะขามป้อมนะครับ พอมันเปรี้ยวเสร็จแล้วเนี่ย มะขามป้อมมันจะไปหวานในคอ มันทำให้รสชาติจานนี้ละมุนแล้วก็กลมกล่อมมากๆ ทำให้เราเจริญอาหารยิ่งขึ้นครับ ลุยกันต่อกับเมนูน้ำพริกมะขามป้อมครับ ปกติจะเคยกินแต่น้ำพริกมะขามนะครับ ลุยครับ เป็นน้ำพริกที่รสชาติ ใกล้เคียงกับน้ำพริกกะปิมากครับ แต่จะกึ่งน้ำพริกกะปิกับน้ำพริกปลาทู แล้ว มีเนื้อของตัวมะขามป้อมเข้าไปด้วยเนี่ย เวลาเคี้ยวจะได้เนื้อมากกว่าครับ จะได้เนื้อของเนื้อปลาที่ใส่ลงไป แล้วก็เนื้อของมะขามป้อมที่ใส่ลงไป เนื้อปลาเนี่ยจะช่วยให้เพิ่มความมันเวลาเคี้ยว ส่วนเนื้อของมะขามป้อมนะครับ จะเพิ่มความสดชื่น เพิ่มความกรุบกรับ เพิ่มความหอมอร่อย แล้วก็ติดเปรี้ยวนิดๆ หวานหน่อยๆ ลงตัวมาก นี่ครับ กินกับไข่ต้ม โอ้โห ต้องบอกว่าเมนูจากมะขามป้อมวันนี้คือเด็ด แล้วก็สุดยอดมากๆครับ หลายๆคนนะครับ ดูแล้วถ้าอยากทำตามก็ไปตลาดแล้วหามะขามป้อมมารังสรรค์เมนูความอร่อยแบบนี้ได้เลยนะครับ แต่ความอร่อยไม่ได้หมดเพียงแค่นี้ครับ ช่วงหน้าปักหมุดร้านอร่อยยังรออยู่ เดี๋ยวตามต้นไปดูกันต่อเลยครับ คุณผู้ชมครับปักหมุดร้านอร่อยวันนี้ต้นอยู่ที่บางปูจังหวัดสมุทรปราการครับกับร้านครัวบุญเลิศแห่งนี้ครับร้านนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นร้านที่น่าสนใจแล้วไม่อยากให้ทุกๆคนพลาดครับเพราะเป็นร้านที่อร่อยครบจบในที่เดียวครับที่สำคัญครับล่าสุดเลยเขาเพิ่งได้รางวัลมิชลินไกด์4 เมนูด้วยกันเดี๋ยววันนี้ตามต้นไปดูว่า4 เมนูมีอะไรบ้างแล้วนอกเหนือจากนี้มีอะไรเด็ดอีกตามไปเลยครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครับพี่หนึ่งคร
ับสวัสดีครับน้องัต้นครับ
บ แล้วตอนนี้ครับต้นก็อยู่กับพี่หนึ่งครับผู้จัดการร้านครัวบุญเลิศแห่งนี้ครับ
ครับผม
โอ้โหพี่หนึ่งอาณาจักรใหญ่โตมาก
ครับผม
เปิดมากี่ปีแล้วครับที่นี่
เฉพาะที่นี่นะครับก็ตั้งแต่ปีพศ2555
ใช้คำว่าเปิดที่นี่แสดงว่าก่อนหน้านี้เนี่ยไม่ได้อยู่ที่นี่
ใช่ครับ ใช่ครับก่อนหน้านี้ย้อนกลับไปก็20ปีเราก็โลดแล่นอยู่ใน วงการจัดเลี้ยงโต๊ะจีน
วงการ อ๋อเป็นจุดเริ่มต้นก็คือเป็นโต๊ะจีนตามงานเลี้ยงมาก่อน
ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วอย่างมาครัวบุญเลิศต้องกินอะไรพี่เมนูหลักๆที่มาแล้วใครก็ต้องสั่ง
เมนูมิชลินไกด์
มีเมนูอะไรบ้างครับพี่หนึ่ง
ครับมี4เมนูครับ
ครับผม
สำหรับปีนี้ที่ได้มาก็คือเป็ดน้ำแดงครับ
เป็ดน้ำแดง
เป็นเมนูแรกเริ่มตั้งแต่ยุคที่เราทำโต๊ะจีนกันเลย
โอ้โหก็คือ
ลูกค้าเก่าๆจะรู้
เมนูนี้นี่มันเป็นอะไรที่น่าชื่นใจนะผมว่าเพราะมันเป็นเมนู
ครับผม
signature ของเราตั้งแต่แรกเลย
ใช่ครับ
แล้วมาได้รางวัลมิชลินไกด์ด้วย
ใช่ครับแกงคั่วหอยขม ยำถั่วพู แล้วก็ที่เด็ดเลยกุ้งจักรพรรดิ
กุ้งจักรพรรดิหูชื่อหรูหรามาก
อันนี้เด็ดเลย ใช่ครับลูกค้าจะถามหามาก
แต่ มีเมนูหนึ่งที่ผมฟังแล้วผมรู้สึกเอ๊ะแกงคั่วหอยขมได้ถึงรางวัลมิชลินไกด์นี่ไม่ธรรมดาเลยนะ
ใช่ครับอาหารพื้นบ้านเลยเบเบเลย
อาหารแบบไทยๆเลยอะ
ใช่ครับแต่ว่ารสชาติอะ ไม่เหมือนที่อื่นแน่นอน รสชาติแบบถูกปากคนไทยส่วนใหญ่เลย
ครับ
ครับผม
แล้วจุดเด่นนอกเหนือจาก4เมนูนี้มีจุดเด่นอะไรอีกครับของครัวบุญเลิศ
ก็จะเป็นสถานที่บรรยากาศครับเรามีหลากหลายโซนเลย
มีหลากหลายโซน
ครับ
แต่ที่แน่ๆครับเข้ามาผมขอใช้คำว่าอาณาจักรของครัวบุญเลิศเพราะใหญ่มากคือไม่ต้องกลัวนะว่ามาแล้วไม่มีที่จอดรถ
ใช่ครับ 300กว่าคันพื้นที่ทั้งหมดคร่าวๆ7ไร่ด้านหลังของเราก็เป็นโซนเบเกอรี่คาเฟ่ครับ
ข้างหลังเรา เบเกอรี่อันนี้ก็ใช้ชื่อว่า
เลอเลิศคาเฟ่ครับ
เลอเลิศคาเฟ่ก็คือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกบางคนอาจจะเฮ้ยวันนี้ไม่อยากทานอะไรหนักๆท้องไม่ได้อยากทานของคาวเราก็มีโซนของคาเฟ่ที่เป็นเบเกอรี่เป็นเครื่องดื่มรองรับ
ครับผม ใช่ ใช่ครับใช่ครับเราจัดให้
ร้านเปิดวันไหนบ้างครับพี่
เปิดทั้งปีเลยครับจะมีหยุดอยู่แค่ 2-3 วัน แต่ว่าต้องติดตามตามเพจเอาว่าหยุดวันไหน
พูดง่ายๆเลยก็คือว่า
365 วัน
ร้านเนี่ยแทบไม่มีวันหยุดเลยเปิดทุกวันตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับพี่
ใช่ครับ ใช่ครับ ตั้งแต่เวลา 10 โมงเช้าครับถึง 5 ทุ่มครับถ้าท่านที่มาไม่ถูกนะครับ search ใน Google Map ได้เลยนะฮะเดินทางมาง่ายครับสะดวกครับติดถนนใหญ่เลยครับหรือว่าติดต่อสอบถามมาได้ที่เบอร์ 081-828-2489 ครับ
ไหนๆวันนี้ต้นมาทั้งทีแล้วครับอาณาจักรครัวบุญเลิศแห่งนี้เมนูไหนที่พี่หนึ่งว่าดีว่าเด็ดที่มาแล้วต้นต้องกินเนี่ยพี่หนึ่งจัดมาให้ต้นทั้งหมดเลยครับ
ได้ครับเดี๋ยวให้แม่ครัวแล้วก็น้องๆจัดให้เลยครับ
ได้เลยครับงั้นลุยกันเลยครับ
ครับผม
มาแล้วครับคุณผู้ชมโอ้โห ดูสิพี่หนึ่งจัดมาให้แบบเยอะมากครับที่เห็นอยู่นี่คือ10เมนูด้วยกันครับไม่ว่าจะเป็นแปะซะขาหมูน้ำแดงขาหมูเยอรมันกุ้งจักรพรรดิยำถั่วพูเป็ดน้ำแดงแกงคั่วหอยขมหรือว่าจะเป็นอาหารสไตล์แบบฟิวชั่นอิตาเลียนก็มีครับจะสปาเกตตี้หรือว่าจะเป็นนี่เลยพิซซ่าแล้วก็มีนี่เลยครับ เส้นจันทร์ผัดกุ้งโอ้โหน่ากินทุกเมนูเลยนะมาครับเดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่าว่าจะเด็ดแค่ไหนเริ่มกันที่เมนูมิชลินไกด์กันเลยครับเมื่อกี้พี่หนึ่งบอกว่าแกงคั่วหอยขมที่นี่นะไม่เหมือนที่อื่นนี่เมนูธรรมดาธรรมดานะครับแต่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเด็ดแค่ไหน สิ่งแรกนะครับที่รู้สึกได้เลยนะคือน้ำแกงเนี่ยข้นมากเข้มข้นมากๆเกือบจะเป็นแบบห่อหมกแล้วอ่ะ นี่ครับ ลุยครับ หอยสดมากมีความนุ่มมีความกรุบ แล้วก็ ตัวของชะอมกับใบชะพูเนี่ยครับ ดีอ่ะ อันนี้คือเหมาะมากที่ได้รางวัลมิชลินไกด์รสชาติจัดจ้านเข้มข้นมากอีกอย่างที่ผมชอบนะคือหอยอ่ะเขาคัดแบบเน้นๆเป็นตัวๆเลยครับ ไปกันต่อกับอีกหนึ่งเมนูครับที่กินกันอยู่บ่อยๆแต่ใครจะรู้ว่านี่คือรางวัลมิชลินไกด์ของเขาครับ นี่ ยำถั่วพูครับ เมนูยำถั่วพูครับตอนแรกคิดว่าจะธรรมดานะแต่ไม่ธรรมดาอย่างที่เขาบอกแหละเพราะว่า ปกติที่เราเคยกินนะครับยำถั่วพูจะต้องหวานนำมาเลยแต่อันนี้ครับเปรี้ยวแต่น้ำยำมีความหอมมากๆไม่รู้หอมจากอะไรอ่ะคือหอมพริกเผาก็หอมผมว่าวัตถุดิบเนี่ยตัวพริกเผาสำคัญมากพริกเผาเขาไม่ได้หวานนำนะครับพริกเผาเขาจะหอมเผ็ดแล้วมาได้ความเปรี้ยวของมะนาวสด คือกินแล้วรู้เลยว่าเป็นมะนาวสดจริงๆเพราะมะนาวหอมมากแล้วตัวกุ้งนะครับสดเด้งถั่วพูลวกได้ดีพอดีเลยครับคือเหมือนเขาแค่แบบลวกแค่สะดุ้งสะดุ้งอ่ะไม่เหม็นเขียวกินได้อร่อยมากไปต่อกับเมนูมิชลินไกด์เมนูต่อไปครับนี่เลยเป็ดน้ำแดงครับ แค่ดูหน้าตาก็คือน่ากินมากครับ เป็ดมีความแบบฉ่ำ นี่เขาใส่เครื่องยาจีนด้วยนะครับ ลุยครับ โอ้โห เมนูเนี้ย the best มากเลยอะไม่เคยกินเป็ดที่ไหนอร่อยเท่านี้เลย จริง ๆ ครับคุณผู้ชมเป็ดนุ่มมากคือละลายในปากเลยอะตุ๋นเป็ดได้ดีมากครับ แล้วก็ ตัวน้ำแดงน้ำราดเนี่ยรสชาติกลมกล่อมไปกันต่อกับเมนูมิชลินไกด์อีกหนึ่งเมนูครับ หน้าตาน่ากินมาก อันนี้คือเมนูกุ้งจักรพรรดิครับ กุ้งไซส์ใหญ่ๆครับ สดๆ แล้วก็ทอดแบบกรอบๆ ราดน้ำน่าจะเป็นซอส ถ้าให้ผมเดานะต้องเป็นซอสมะขาม แต่ตั้งชื่อได้แบบเยี่ยมอ่ะ ใช้ได้ครับ ลุยครับ โหดูครับ คือฉ่ำมาก เนื้อกุ้งสดเด้ง แล้วก็แน่นมากๆครับ แล้วดูหัวดิ ทอดได้แบบพอดีมากครับ ยังมีความแบบเยิ้มๆอยู่ข้างใน ตัวน้ำราดหอมน้ำมะขาม แล้วเวลาเคี้ยวเข้าไปอ่ะมันได้ texture ของตัวเม็ดมะม่วงหิมพานต์เขาไม่ได้ใช้ถั่วนะครับ จะบอกให้เขาใช้เม็ดมะม่วงหิมพานต์แล้วก็โรยด้วยหอมเจียวแบบสดใหม่ คือมันหอม วัตถุดิบคือหอมมาก แล้วก็รู้เลยว่าใหม่มากๆครับ โอ้โห คุณผู้ชมครับ บอกเลยว่ารางวัลมิชลินไกด์นี่คือไม่เกินจริง เพราะทุกเมนูเนี่ยอร่อยมากๆมาแล้วต้องสั่งครับ ตอนนี้เวลาหมดแล้วครับ พบกันใหม่สัปดาห์หน้ากับปักหมุดจุดอร่อย เที่ยง 25 นาทีทางเนชั่นทีวีช่อง 22 ขอตัวไปกินต่อก่อนนะครับ งั้นเดี๋ยววันนี้ครับได้มาอาณาจักรครัวบุญเลิศแห่งนี้ทั้งที่แล้ว เมนี
เมนู
โทษ5 4ลุยครับ ไม่ทันใช่ไหม อร่อยว่ะ โหอร่อยมากเลยอ่ะ อีกสักตัวดิก็ได้นะอีก3ตัวก็ได้ไม่ติด